มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน รับไม่ได้กันทั้งโซเชียล โซเชียล ทนไม่ไหว โผล่ตัวเลขบุรีรัมย์ได้ไฟเซอร์เยอะสุด อันดับสามประเทศ ใช้เกณฑ์อะไรตัดสิน โลกออนไลน์ได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ตั้งข้อสงสัยเรื่องพื้นที่สีแดงเข้ม และแผนการกระจายวัคซีนไฟเซอร์ เห็นข่าวนี้แล้วว้าวมากๆ แบบโมโหมากๆ บุรีรัมย์คืออันดับสามที่ได้ไฟเซอร์ แล้วดูยอดบุรีรัมย์ติดในจังหวัดเองสี่คน สี่คนอะนะ ผู้โพสต์ดูข้อมูลเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว สิบ อันดับที่ได้ไฟเซอร์ได้เกณฑ์อะไรวัด สมุทรปราการหายไปไหน ยอดติดพุ่งรองลงมาจากกรุงเทพมหานครเลยนะครับ โอ้ยมึน ไอ้พวกมีอำนาจ ใหญ่โต สมองอะสมอง หรือมีข้อมูลอะไรมาแย้ง แจ้งได้นะครับ เผื่ออ่านข่าวไม่ครบครับ ผู้โพสต์เอาข้อมูลสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของจังหวัดบุรีรัมย์ในวันที่ ห้า สิงหาคมมาพิจารณาครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ